สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบ บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่หนึ่งเท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลย สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนนะผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของสะท้อนนะครับของ Force Shield กัน นะครับว่ามันเป็นที่มาที่ไปยังไงแล้วก็ตัวของสกิลเนี่ยบั๊กหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะอธิบายเรื่องความสามารถของสกิลก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไล่เป็น step ไปเนาะอธิบายความสามารถก่อนนะครับสูตรคำนวณนะครับแล้วก็ผลการทดสอบแล้วกันนะครับประมาณนั้นแต่ว่าผลการทดสอบเนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามันอาจจะถ่ายมาได้แค่นิดเดียวนะครับเพราะว่าเวลามันค่อนข้างน้อยนะแต่ว่ามันจะออกมาประมาณนั้นแหละคุณลองไปเช็คซ้ำกันดูได้นะครับอ่ะ เรามาดูที่สกิลครับสกิลเนี่ยนะครับสกิลสะท้อนเนี่ยหรือคือตัวของ Reflect Shield นะครับ Reflect Shield เนี่ยมันบอกว่าคุณเนี่ยจะสามารถสะท้อน damage ออกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่โดนได้ อ่ะและสกิลนี้เนี่ยผมพูดตรงๆว่ามันมีความขัดแย้งกับตัวเองเล็กน้อยนะครับหนึ่งก็คือมันจะเป็นสกิลที่ให้ค่าป้องกันมาด้วยนั่นคือปฏิเสธเจาะเกราะ หนึ่งพัน และกันแอมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันขัดแย้งค่อนข้างเยอะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะใส่มาเพื่อให้ shield เนี่ยยืนรับ damage ได้บางส่วนอ่าประมาณนั้น และสกิลนี้มันก็เลยสามารถเอาไปใช้แทงได้นั่นเองแต่ว่าเผอิญว่าสกิลนี้เนี่ยด้วยความที่สะท้อน damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับตามทฤษฎีแล้วนะครับผมคุณสามารถกดหน้าแดงถอดของและทำให้อีกฝั่ง damage แรงขึ้นและโดน damage สะท้อนแรงขึ้นได้นี่คือทฤษฎีเลยนะ นึกออกใช่ไหมซึ่งท่านี้มีคนใช้เป็นเรื่องปกติ นะครับทีนี้ เรามาดูสูตรคำนวณกันนิดหนึ่งนะครับสูตรคำนวณเนี่ยนะครับ damage สะท้อน นะครับ คูณจำนวนสะท้อน damage สะท้อนคูณจำนวนสะท้อนก็คือมี Frost Shield กี่ตัว ถ้าเกิดว่าคุณโดน ถ้าเกิดว่าคุณตีกองกองนั้นตีโดน Frost Shield สองตัวก็จะก็จะต้องคูณสอง damage สะท้อนนะครับ แต่ว่าการสะท้อนของแต่ละตัวเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จำนวนคูณตรงเนี้ยมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมันสะท้อนออกมาเป็น damage เดียวกันอ่ะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จำนวนเนี่ยนะครับผมตั้งไว้ให้พวกคุณดูเฉยๆว่า ถ้าเกิดว่าคุณโดน Frost Shield หลายตัว กดสะท้อนใส่แล้วคุณตีเข้าไปเนี่ยมันจะแรงแค่ไหน เอาไปว่าเป็นคำนวณพื้นฐานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะคำนวณจริงๆนะครับไอ้ตรงจำนวนสะท้อนอ่ะมันไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นก็ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเรา test เราจะสะท้อนหนึ่งต่อหนึ่งสูตรเนี่ยมันจะง่ายมากเลย นั่นก็คือตัวของ damage สะท้อนนะครับคูณ Final Damage เกมนี้นะครับมีสิ่งที่เรียกว่า Final Damage อยู่ ซึ่ง Final Damage มีผลในการเพิ่ม damage โดยรวมได้อ่ะ damage สะท้อนครับนับเป็น damage เหมือนกัน แต่นับเป็น damage แบบไหน นับเป็น damage เลขเหลือง หรือก็คือตัวของ damage normal นะครับทีนี้พอมันเป็น damage normal เนี่ยนะครับอะไรบ้างที่ส่งผลต่อ damage normal นะครับมันเป็นสกิลสะท้อน เพราะฉะนั้นพวก critical damage amp ไม่เกี่ยว ถามว่าต้นมันมาจากไหนล่ะ ต้นมันมาจาก damage อีกฝั่งอ่าต้นมันมาจาก damage อีกฝั่งอีกฝั่งตีเข้ามาร้อยหนึ่งนะครับ เราสะท้อนออกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันเท่ากับ ห้าสิบ นึกออกใช่ไหมนั่นคือต้นแล้ว นั่นคือต้นที่คูณ cri คูณ amp คูณอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้พอต้นตรงนั้นมาปุ๊บ มันเข้าอะไรครับ มันจะเข้าตัวของ Final Damage Increase อ่า มันจะเข้า Increase ก่อนครับ และจะปิดท้ายด้วย Normal Damage Up นี่คือสิ่งที่มันจะทำงานนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณดู stack เป็นคุณจะรู้แล้วว่าทำไมมันแรง อืมนะครับ เพราะว่าไอตัว Normal Damage Up นี่แหละ ที่เป็นตัวแรงนะครับ ทีนี้ระหว่างนี้ผมจะเปิดคลิปให้ดูด้วย คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่น้องเฟิร์น test มา ซึ่ง damage ที่ออกมาเนี่ย ตอนที่ใส่มอเตอร์ไซค์โคตรแรงเลยนะครับสำหรับตัวของสะท้อนนะครับ เหตุผลก็คือผมจะเปิดมอเตอร์ไซค์ให้ทุกคนดูครับ มอเตอร์ไซค์นะปัจจุบันในตอนนี้เนี่ย stack ข้างบนเนี่ยช่างมันเลย แต่คุณไปดู Extreme ครับ Extreme เนี่ยนะครับมี Final Damage Increase อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ สอง ครับ มี Normal Damage Up ซึ่งการที่คุณจะหักลบ Final Damage Increase คุณจะต้องมี Final Damage Decrease อันนี้ทุกคนรู้ดีนะครับ แต่ Normal Damage Up เนี่ย การที่คุณจะหักลบ Normal Damage Up คุณจะต้องมี Normal Damage Decrease ครับ ซึ่ง Normal Damage Decrease หาได้แค่ตัวของ Extreme Motorcycle และมันจะต่ำกว่าตัวของ Normal Damage Up เสมอ ไม่ว่าคุณจะตี X เท่าไหร่ก็ตามนะครับทีนี้ประเด็นก็คือ Normal Damage Up เนี่ยไม่ได้หาได้จากแค่ตัวของมอเตอร์ไซค์แต่มันหาได้จากสมุดหรือแม้กระทั่ง rune คุณเห็นภาพไหมว่ามันจะทวีคูณความแรงขึ้นไปแค่ไหนนะครับเพื่อคนไม่เข้าใจเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผมจะขึ้นสูตรอีกอันหนึ่งที่ผมคำนวณมาแล้วหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าคนตีเข้ามาหนึ่งร้อยเราจะสะท้อนออกไปห้าสิบเท่ากับว่า damage สะท้อนของเราคือห้าสิบถูกไหมทีนี้เนี่ยมันไอ้ห้าสิบตรงเนี้ยมันจะไปเข้า final damage ก่อนนั่นก็คือ เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของห้าสิบมันคือ สี่สิบเก้าจุดสองห้า ครับ สี่สิบเก้าจุดสองห้า จะต้องบวกห้าสิบอ่าเพราะว่าเราสะท้อนห้าสิบ มันจะบวกอีก สี่สิบเก้าจุดสองห้า ที่เราคำนวณออกมาจากตัวของ normal damage และ final damage ทั้งหมดนะครับรวมออกมาเป็น เก้าสิบเก้าจุดสองห้า คุณเห็นว่าอันนี้คือตัวละครของพี่เอเนี่ยที่มี normal damage เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สะท้อนสะท้อนออกมาเกือบเท่ากับ damage เดิมที่คุณตี อืมแต่อันนี้ผมยังไม่ได้หักลบตัวของ decrease นะเพราะปกติเนี่ยเวลาเกมคำนวณมันจะไปไปหักลบ decrease ก่อนทีนี้ถ้าเกิดว่ามีคนถามว่าเอาพี่มาติดเกาะเปล่ามันไม่ติดนะครับ มันไม่ติดนะครับ damage สะท้อนมักจะเป็น true damage true damage คืออะไรครับ true damage คือ damage จริงทุกคน damage จริงมันทำไปเท่าไหร่มันจะออกเท่านั้นเลย นะครับนั่นคือ true damage อ่าทีนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าอ้าวทำไมมันถึงแรงนะครับเพราะภาคนี้มันหา normal damage ง่าย นะครับก็โอเคแหละในคลิปนี้มันจะมีแต่ทฤษฎีแล้วก็การคำนวณแล้วก็ตัวของคลิปที่ test ออกมาแล้วก็ไม่ได้เปิดของให้ดูด้วยนะผมต้องยอมรับตรงๆว่าผมได้เอาตัวของผมเนี่ยมาตีตัวของพี่เอกดูแล้วนะครับซึ่งประเด็นก็คือมันเอ่อมันติดขัดอะไรหลายๆอย่างหนึ่งก็คือตัวของแอดเนี่ยนะครับพลังมันน้อยเกิน อ่ะลองกด buff ตีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ประเด็นก็คือแม่งพอกูใส่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นแหละทุกคนด้วยความที่มอเตอร์ไซค์แม่งมี def rate ใช่ไหมกูตีบล็อกครับทุกคน ตบมือเลยนะครับแบบ เมื่อไหร่จะ test เสร็จเพราะนั้นผมก็เลยไม่ได้เอาคลิปที่ผม test มาให้ทุกคนดูแต่ผมเอาคลิปที่เออมีตัวละครสูสีกันนะครับมาตีให้ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเวลาโดนสะท้อนที่ใส่มอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าตัวของผมกับของพี่เอกมันห่างกันเกินไปนะครับขนาดว่าพี่เอกถอดของหมดแม่งยังเจ็ดแสนยังพลังจะเจ็ดแปดแสนเลยนะครับของผมเนี่ยพลังก็เจ็ดแสนนั่นแหละนะครับมันก็เลยแบบหนักเกินถ้าเกิดว่าพี่เอกตายไวเกินมันก็ test ไม่ได้อะไรอีกนึกออกใช่ไหมนะครับเพราะนั้น ผมก็เลยจะไปจะต้องกด buff damage ขึ้นมาเพื่อที่จะแบบแซงค่าที่พี่เอกมีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพวกกันนู่นกันนี่อะไรขึ้นมาแต่ติดบล็อกครับ หัวจะปวดจริงๆนะครับก็ผลก็เลยออกมาประมาณนี้นะครับมันก็เลยเข้าตัวของ normal damage นั่นแหละแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณแม่นตัวของทฤษฎีในการคำนวณ damage สักหน่อยเนี่ยคุณจะเข้าใจว่ารอบเนี้ยชิวเนี่ยมันหาตัวของ normal damage ได้ง่ายจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตามตอนนี้คุณหา normal damage ได้ง่ายมากๆนะครับคุณลองไปเปิด normal damage ดูกันดิว่า normal damage ของคุณตอนนี้มีกันเท่าไหร่นะครับบางคนอาจจะเกินร้อยเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่ทำของมาเยอะจริงๆอ่ะมันก็เลยแบบ damage มันก็เลยเด้งไงแต่ว่า normal damage เนี่ยนะครับที่เราไม่ค่อยสนใจกันเนี่ยมันเหตุผลก็คือมันหามันหาตัวใช้น้อยครับเผอิญว่ารอบนี้ชิวมันเหมือนกับได้ buff ไกลๆตรงสะท้อนนั่นแหละมันก็เลยทำให้เก่งใน Nation War เพิ่มขึ้น นะครับแต่ถามว่าคุณจะเอาสะท้อนเนี่ยไปสู้กับบอสเหรอมันโอ้โห ว่าเมื่อไหร่บอสจะตายผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคครับก็คลิปนี้นะครับ ถ้าเข้าใจก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่ถ้าเกิดว่า คุณไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ลงมาดูแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมตอบให้ได้ ผมจะตอบให้แล้วกัน นะครับ แต่ว่าผมจะตอบในแง่ของทฤษฎีนะ ทุกคนถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ test กันดูก็ลองเอาไป recheck กันเองอีกทีหนึ่งนะครับ ลองถอดมอเตอร์ไซค์กับลองใส่มอเตอร์ไซค์กันดูว่าผลจะออกมาเป็นยังไงแล้วกันนะครับ แต่ว่าขอตัวละครที่ใกล้เคียงกันหน่อยแล้วกันนะครับ เอ่ออย่าลืมกด buff damage ด้วยนะ โอเคครับผมก็วันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะผมเป็นแรงใจมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเติมเกมครับฝากตุนมากับพอยของเราไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้แอปบอทดีๆนะผมฝาก UgPhone ของเราด้วยแล้วกันนะครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน